จ้าตอนนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นจ้า จ้ามื้อนี้เพิ่นสิพามาให้เบิ่งวิธีการเฮ็ดกล้วยเบรกแตกที่สำหรับสูตรเฮ็ดไว้ขายเนาะค่ะเนาะจ้าเขาก็สิมีรสชาติหวาน หวานโดยที่บ่ได้ใส่ ใส่น้ำตาลเลยเด้อค่ะเด้อเป็นกล้วยของรสธรรมชาติเลยเนาะค่ะเนยก็บ่ได้ใส่เนาะค่ะเนาะคือทอดธรรมชาติของรสกล้วยเลยเนาะค่ะเนาะค่ะมาเบิ่งความกรอบของเขาค่ะ ค่ะ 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 เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า จ้านี่ก็สิเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะกล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นใบเตยเนาะค่ะใส่เพิ่มความหอมเนาะค่ะก็จะเป็นกล้วย น้ำว้าที่สุกหามเนาะค่ะเนาะค่ะสิมีสีเขียวติดแน่เนาะค่ะเนาะเพื่อ เขาสิทอดแล้วเขาสิมีความกรอบแล้วก็สิบ่เหนียวเนาะค่ะเนาะจ้าอันนี้ก็ กล้วยนี่ในระยะที่สามเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นกล้วยสุกหามเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะทอดออกมาก็สิมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะสูตรนี้ก็สิเป็นสูตรเฮ็ดขายเนาะค่ะเนาะสูตรเฮ็ดขายอยู่อันที่เฮาเฮ็ดขายอยู่ประจำเนาะจ้าเนาะก็มีลูกค้าสนใจเนาะค่ะมีลูกค้าแบบกินแล้วเขาเขามักในรสชาตินี้เนาะค่ะเนาะก็ผู้ใดที่ต้องการเฮ็ดนำเนาะค่ะเนาะเอาเป็นแบบว่ากล้วยสุกห่ามๆที่มีสีเขียวๆติดจังซี่เนาะค่ะเนาะทอดออกมาแล้วเขาสิบ่เละเนาะจ้า ค่ะไปเบิ่งวิธีขั้นตอนในการเฮ็ดกล้วยเบรกแตกได้เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะตอนนี้เราก็สิเป็นขั้นตอนของการ ตัดกล้วยลงใส่ นี่เนาะค่ะเนาะการวิธีการปอกกล้วยเนาะค่ะเนาะเขาสิเป็นกล้วยสุกเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องเอาไปแช่น้ำเกลือบ่ต้องไปแช่น้ำเลยเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาแช่น้ำนี่กล้วยเฮาสิ ลื่นเนาะค่ะเนาะเนื้อกล้วยเฮาสิลื่นเฮาสิเอาไปสไลด์บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็กรีดแบบนี้เลยเนาะจ้ะ ค่ะก็สิเป็นแบบนี้เฮาก็เอาวางไว้ในกะละมังแบบโดยที่บ่ต้องใส่น้ำเลยเนาะค่ะเนาะ กรีดกรีดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็สิเอาไปกล้วยไปสไลด์เลยจ้า ค่ะ ตอนเราสไลด์กล้วยเนาะค่ะเนาะกะแผ่นเขากะอย่าให้หนาอย่าให้บางเกินไปเนาะค่ะเนาะถ้าสมมติว่าเราสไลด์กล้วยหนาเกินไปนี่กล้วยเราก็สิแข็งเนาะค่ะเนาะจ้าถ้าสไลด์บางเกินไปกะกล้วยเราก็สิมุนได้เนาะค่ะเนาะกะสไลด์ก็คือให้แผ่นพอดีเนาะจ้าเนาะค่ะพอสไลด์เสร็จเราก็มาเริ่มทอดกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เอาน้ำมันใส่กระทะเลยเนาะค่ะเนาะใส่ประมาณ สองถึงสาม ขวดก็ได้เนาะค่ะ เพื่อให้น้ำมันเขาหลายๆเนาะค่ะเนาะเพื่อเฮาทอดออกมาแล้วก็กล้วยเขาสิบ่ได้จับกันแล้วก็ทอดก็สิได้ทั่วถึงกันเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็น้ำมันก็เดือดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็เอาใบเตยลงไปใส่ทอดเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ทอดเพื่อให้มีกลิ่นหอมออกก่อนเนาะค่ะเนาะเฮาจังเอากล้วยลงไปใส่ทีหลังเนาะค่ะ ค่ะก็สิทอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะทอดใบเตยจนกว่าเขาสิกรอบน้อยนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราค่อยตักใบเตยขึ้นเนาะจ้า ค่ะก็สิสงสัยกันแม่นว่าจ้าว่าเป็นหยังคือจังเอาใบเตยใส่ก่อนกล้วยเนาะค่ะเนาะค่ะขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเช็คน้ำมันเบิ่งว่าน้ำมันมันร้อนบ่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ใบเตยก็สิมีกลิ่นหอมก็สิเอาใบเตยลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะเทคนิคง่ายๆเนาะค่ะเนาะในการทอดกล้วยเบรกแตกจ้า ค่ะตอนนี้ก็ตักใบเตยออกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะขั้นตอนนี้เราก็สิใส่กล้วยลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สิเอากล้วยลงไปใส่เลยเนาะค่ะ ค่ะ ตอนเวลาเราใส่กล้วยลงไปในกระทะเนาะค่ะเนาะตอนน้ำมันเดือดๆนี่ค่ะ กะคนเนาะค่ะเนาะพยายามเคลียร์ๆกล้วยที่อยู่ในกระทะเนาะค่ะเนาะออกบ่ให้เขาจับกันบ่ให้เขาจับอ่าเป็นก้อนเนาะค่ะเนาะถ้าเขาจับเป็นก้อน เขาก็สิติดกันแล้วเขาก็สิสุกบ่ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะพยายามตอนช่วงนี้คือเป็นช่วงสำคัญเนาะค่ะเนาะพยายามเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เขาแตกออกจากกันให้เขาเหยียดตรงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเราทอดให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนนี่ ตัวที่เขาจับกันเป็นก้อนนี่ มันสิบ่สุกเนาะค่ะ จ้าตอนนี้เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะพยายามบ่ให้เขาติดกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ตอนนี้กล้วยเราก็กำลังสิได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะพอเขากลายเป็นสีเหลืองอ่อนเนาะค่ะเนาะสีเหลืองอ่อนๆเราก็ตักออกเลยเนาะค่ะเนาะอย่าให้เขาอยู่ในกระทะเนี่ยเป็นสีแดงเข้มแล้วก็ออกน้ำตาลเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดเป็นสีแดงเข้มเป็นสีน้ำตาลยามใดน่ะคือกล้วยเฮาสิไหม้เนาะค่ะเนาะ ค่ะช่วงขั้นตอนนี้เราก็ใส่ไฟปานกลางเนาะค่ะเนาะอย่าแห้งแล้วก็อย่าเบาเกินไปเนาะค่ะเนาะก็สิเฮ็ดให้กล้วยเฮาสีบ่งามเนาะค่ะเนาะค่ะใส่ไฟประมาณกลางๆกล้วยเฮาทอดเสร็จแล้วเฮาก็สิกรอบ แล้วก็กรอบโดนนำเด้อค่ะ จ้าตอนนี้กล้วยเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะคือสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิตักไปพักไว้กระดาษซับมันเนาะค่ะเนาะผึ่งไว้ให้แห้งก่อนเด้อค่ะจั่งค่อยไปแพ็คเนาะค่ะเนาะ ค่ะตอนนี้ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะกะผึ่งใส่กระดาษซับมันจนกว่าให้เขาเย็นเนาะค่ะเนาะพอเย็นแล้วเฮาก็เอาน้ำกล้วยเบรกแตกของเฮามาแพ็คใส่ถุงแล้วก็เอาไปขายได้เลยเนาะค่ะ จ้าตอนนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะกะ อันนี้ก็เป็นกล้วยเบรกแตกเนาะจ้ากล้วยเบรกแตกทอด โดยที่บ่ใส่เนยเนาะค่ะเนาะบ่ใส่เนยบ่ใส่น้ำตาลเนาะค่ะก็สิเป็นกล้วยสุกตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเป็นกล้วยสุกแบบห่ามๆเนาะค่ะเอามาทอดเขาก็สิมีความกรอบความหวานแล้วก็มีอมเปรี้ยวน้อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิลูกค้าก็สิตอบรับดีเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิเป็นสูตรธรรมชาติเนาะค่ะเนาะค่ะผู้ใดสนใจก็เฮ็ดตามคลิปได้เลยเนาะค่ะเนาะเป็นอ่ารายได้อาชีพเสริมได้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะอ่าอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อจ้า